สวัสดีครับ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ikon E-Saan อีกรอบนะครับ วันนี้ จะมาตอนนี้ผมอยู่ที่บนถนนมิตรภาพนะครับ มิตรภาพ สายอีสาน คำว่าถนนมิตรภาพก็คือมิตรภาพระหว่าง ไทยกับอเมริกานะครับ ถนนเส้นนี้เรียกว่า Friendship Road ก็จำ <coughs> ผมไม่เห็นมีป้ายว่าเป็น ทางหลวงหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นสายเหนือจะเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 24 ก็เป็นถนนสร้างขึ้นในยุคสงครามเวียดนามอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ถนนมิตรภาพก็จะเริ่มต้นจาก จังหวัดสระบุรีแล้วก็มานครราชสีมา มาขอนแก่น แล้วก็ขึ้นไป อุดร จะไปถึงหนองคายนะฮะก็คือนั่นแหละครับก็ ทางเพื่อไปทำสงครามเวียดนามนะครับ ทีนี้อันนี้คือช่วงกลางคืนนะครับตามถนนมิตรภาพก็จะมีแสงไฟส่อง สว่างอย่างนี้ทั้งคืนซึ่งผมเห็น ยูทูบเบอร์ของ พี่น้องทางฝั่งลาวชอบมารีวิวถนนผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะรีวิวถนนให้ดูนะครับ แต่วันนี้ผมขับรถมาก็เห็นรถของพี่น้องทางฝั่ง ลาวขับมาอยู่2คัน ก็ เป็นรถคันใหญ่ราคาแพงนะฮะ คันหนึ่งก็ Toyota Prado อีกคันหนึ่งก็เป็น Toyota Land Cruiser นะครับก็ แต่ผมก็ คือก็ไม่ได้ติดใจอะไรเนาะเขาน่าจะมาจากกรุงเทพมหานคร วันนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับวันแม่แห่งชาติก็ มีการจัดงาน เฉลิมฉลองวันแม่กัน ทีนี้ ถ้าจะพูดถึงถนนในประเทศไทยก็อย่างที่ผมว่าก็ยังกระโดดอยู่นั่นเอง เหมือนจะมีกระโดดสลับหลุมอยู่ จะมีช่วงหนึ่งตอนนี้ที่เขายังสร้างถนนอาจจะรถติด คือการสร้างถนนมันก็ค่อนข้างจะใช้งบประมาณสูงนะฮะ อย่างประเทศไทยปีหนึ่งก็งบประมาณตั้งไว้ก็ประมาณ3ล้านล้านบาท บางปีก็ แต่ยังไม่ถึง4ล้านล้านนะครับ ก็ถ้าเทียบเป็นเงิน ดอลลาร์ก็อาจจะไม่แพงเท่าไหร่เนาะอาจจะแค่ อาจจะเท่าไหร่อะตอนนี้ราคา เงินบาทเทียบต่อดอลลาร์ก็ประมาณ35 บาทกว่าๆต่อ1ดอลลาร์นะครับ ราคา ขายออก ระยะทางจากถนนระยะทางถนนมิตรภาพ จาก สระบุรีถึง หนองคายก็น่าจะประมาณ เดี๋ยวนะ สระบุรีโคราช120 กิโล โคราช ขอนแก่น180กิโลก็300 400เข้าไปแล้ว300โล ขอนแก่น หนองคายก็ประมาณ200กิโลก็ประมาณ500กิโลนะครับถนนเส้นนี้นะครับเป็น ก็จุดประสงค์เพื่อสร้างไป ทำสงครามเวียดนามนั่นแหละครับนะ ก็ไม่ต้องพูดจาอ้อมค้อมเพราะว่า ประเทศไทยก็เป็นฐานทัพอเมริกาในช่วงสงครามเวียดนาม ก็มีสนามบินอยู่ที่ จังหวัดอุดรธานี อาจจะเป็นกองบิน21นะครับ ก็อยู่ริมถนนมิตรภาพเลยแหละครับนะ ก็ผมก็ขับรถมาเรื่อยๆนะฮะเนี่ยถนน ก็ไม่อยากจะไปเปรียบเทียบนะผมเห็นพี่น้อง ฝั่งลาวถนนมาเปรียบเทียบ เห็นแต่พี่น้องฝั่งลาวนะครับทำถนนเปรียบเทียบ ถนนไทยกับถนนทางฝั่งลาวอ๋อมีนี่ด้วยครับมีทางเวียดนามมาด้วย แต่กัมพูชาผมไม่ค่อยได้ดูนะ ทางเมียนมาก็ ไม่ได้ดูนะเพราะว่า เราฟังภาษาเขาคงยากเหมือนกันคือไทยลาวเนี่ยฟังกันยังไงก็ ฟังเข้าใจรู้เรื่องผมก็ 25% ในตัวตอนนี้คือลาวนะครับเป็นเชื้อสายลาวเพราะว่าคุณยายเป็น มาจากเวียงจันทร์ คุณยายมาอยู่ที่นี่ก็100 กว่าปีละ มาอยู่ที่จังหวัด ศรีสะเกษ นะครับ ก็น่าจะมาในยุค ที่มีการ พอไทย สยามน่าจะเป็นสยามเพราะแพ้ ข้อตกลงกับฝรั่งเศสก็เลยน่าจะย้าย ประชากรหรือประชาชนของตัวเอง จะย้ายหรือกวาดต้อนยังไงนะก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับถือว่าเป็นโชคดีของ ชาวลาวที่ได้ อพยพหรือว่าถูกกวาดต้อนเข้ามาอยู่ในดินแดนสยามในยุคนั้นก็จนทุกวันนี้ก็ได้ ถือว่าก็มีความเจริญพอสมควรนะครับ ก็ขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามารับชมคลิปของผมแล้วก็ช่วยกดติดตาม จะทำคลิปตอนนี้ผมเห็นเขาทำคลิปดราม่าไหม ก็แปลกเนาะ คนไทยไม่ค่อยได้ทำเรื่องเกี่ยวกับที่ว่าคนพม่า ทำ เรียกร้องสิทธิต่างๆในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เกิดประเด็นว่ามีการ ไป เขาเรียกอะไรจู่โจมกวาดล้างแรงงาน ชาวเมียนมาที่ผิดกฎหมาย ที่เข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมายอันนั้นก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะผม นะ เพราะว่า มันก็เป็นทำเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเห็นเข้ามากันเยอะ เข้ามากันเยอะก็อาจจะมีบ้างที่เข้ามาแล้ว ก็ต้องยอมรับนะครับว่านายจ้าง บาง เขาเรียกอะไร นายจ้างบางนายจ้างก็อาจจะไม่อยากจะทำเอกสารให้มันถูกต้อง เพราะว่ามันใช้เงินเยอะ แต่ละคนเข้ามามันเท่าไหร่อ่ะ 20,000 กว่าบาท ถ้าสัก100 คนก็เท่าไหร่ 2 ล้านอย่างเงี้ย บางนายจ้าง บาง นายจ้างก็อาจจะไม่อยากจ่ายก็เลี่ยงไว้ทีเอาพูดตรงเลยว่าเลี่ยงไปจ่าย ใต้โต๊ะแทนคุ้มกว่าอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้มันก็มีความเสี่ยงกับ คือลูกจ้างเขาไม่รู้หรอกครับว่าเขาเข้ามาถูกหรือไม่ถูก เพราะว่า คำว่า MOU เนี่ยมันก็รู้กันเฉพาะ เจ้าที่ทางการเนาะ อย่างคนที่เขาอยากมีงานเขา ถ้าคนไปหาไปจ้างเขาบอกว่าเขาเอาแค่เอกสารเท่านั้นเท่านี้เข้ามาก็สามารถทำงานได้เลย พอเขาขึ้นรถมาเขาก็ไม่รู้หรอกว่า ถ้ามันมีการจ่ายเบี้ยใบรายทางกันมา มันก็คงไม่มีการตรวจไปส่งถึงโรงงานเขาก็อยู่ตรงนั้น แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า คือ ถึงวันที่เขาจะต้องสร้างผลงานเนาะเขาก็รู้ว่าใครอยู่ตรงไหนนะครับ นี่มันก็บาปกรรมมันก็ตกอยู่กับ แรงงานที่เข้ามาโดยผิดกฎหมาย แล้วก็ เรียกอะไรจ่ายเงินจ่ายทองให้นายหน้ามาแล้วเนี่ย แล้วทำงานได้ไม่คุ้มอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็ต้องว่าไปถึงต้นทางถ้าว่า ทางก็อย่างว่าครับนะ <coughs> รัฐก็ไม่สามารถปกป้องประชาชนของตัวเองได้ มันก็ทำให้เกิดแบบนี้ ก็มีแต่ก่อนก็มีครับแรงงานของไทยก็ถูกหลอกถูกอะไรไปสมัยที่ไปทำงานซาอุกันไปถึงก็ไม่มีงานให้ทำก็ไปลอยแพไว้ที่นั่นนะครับ แต่ตอนนี้ดีแล้วรัฐบาลไทยก็เริ่มเขาเรียกอะไรเข้ามาจัดการปัญหา การส่งออกแรงงานโดยผิดกฎหมาย หรือว่าลักลอบไม่ใช่เนี่ย การหลอกลวงเขาเรียกว่าการหลอกลวงแรงงานนะครับ หลอกลวงแรงงานนะฮะ ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพนะ ก็เลยทำให้การหลอกลวงแรงงาน ของ ในประเทศไทยมันลดน้อยลงเยอะ แต่ก็มีพวกถ้าจะพูดว่า คนไทยที่สมัครใจ ใช้วีซ่าท่องเที่ยวเพื่อจะไปทำงานที่ประเทศ ถ้าเอาหลักๆก็คือเกาหลีใต้นี่แหละครับ เกาหลีใต้นะ ทุกวันนี้ก็เกาหลีใต้ ใช้วีซ่านักท่องเที่ยวไปแล้วก็หลบไปทำงาน ซึ่งก็รู้อยู่มันเสี่ยงภัยนะ เข้าไปก็ ไม่รู้จะโดนอะไรบ้าง แต่ก็เสี่ยงกันไปเหมือนกับว่าหนีตายจากที่นี่ไปนะ ผมก็เห็นหลายๆข่าวอยู่นะ สมัยยุคผมเป็นเด็กนะ ยุคที่ประเทศตะวันออกกลางเขา ค้นพบน้ำมันแล้วเขาก็ พัฒนาประเทศ เขาเรียกเร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเขามีการ ทำถนนหนทาง เดินท่อน้ำมันนะคนแถวบ้านก็ไปทำงานที่ซาอุกันเยอะจนที่เรียกว่า จนเกิดเพลงหนึ่งที่ว่าเป็นเพลงน้ำตาเมียซาอุ ไปเสียหน้ามาเสียเมียอะไรเงี้ยเป็น จริงๆมัน ไม่ใช่เฉพาะไปซาอุนะครับไปอิหร่าน ไม่ทราบว่าเคยไปอิรักหรือเปล่าไม่เห็นมีข่าวนะแต่ว่าซาอุกับอิหร่านนี่ไปจนก็เกิดสงครามระหว่างอิรักอิหร่านก็พากันกลับมา <coughs> แล้วก็ไปทีไปคูเวต ช่วงหลังนี่ก็ไปเกาหลีใต้กับไต้หวันนะฮะ เนี่ยครับก็ดูถนนกลางคืนของประเทศไทยเป็นแล้วก็ นอกจากถนนความสว่างของถนนและสิ่งที่ยูทูบเบอร์เขาพูดถึงกันเยอะก็คือปั๊มน้ำมันนะฮะ เขาบอกปั๊มน้ำมันประเทศไทยเป็นปั๊มน้ำมันที่ เรียกว่าใหญ่ ติดอันดับโลกผมก็ไม่รู้ว่าปั๊มน้ำมันประเทศอื่นเขาเป็นยังไงนะแต่ปั๊มน้ำมันในประเทศไทย มีทุกอย่างค่อนข้างจะครบโดยเฉพาะ เซเว่นนะฮะเซเว่น แล้วปั๊มน้ำมันในประเทศไทยเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ยังไม่เคยมี ตั้งแต่ผมมีรถขับมานี่ก็ยัง ไม่มีข่าวว่าน้ำมันขาดแคลนนะครับแต่มียุคช่วงหนึ่งที่ ประมาณปี 2540 42 43 ยุคนั้น น้ำมันขึ้นราคามากน้ำมันตลาดโลกขึ้นราคามากประเทศไทยก็ ต้องลดการนำเข้าน้ำมัน แล้วก็มีการปิดปั๊มน้ำมัน บางปั๊มนะส่วนมากนะครับปิด การบริการให้น้ำมัน 4 ทุ่มนะฮะ มันก็เลยทำให้ คนที่จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องเตรียมน้ำมันเอาไว้ แล้วก็ <coughs> คือการปิดปั๊มน้ำมัน ของประเทศไทยตอนนั้นน่ะมันจะล็อกจากส่วนกลางนะครับ ล็อกจากส่วนกลางมันจะไม่สามารถ ขายได้ เว้นแต่ปั๊มหลอดเขาเรียกว่าปั๊มหลอดซึ่ง ก็เรียกว่าปั๊ม ไม่รู้จะเรียกยังไง ปั๊มหลอดปั๊มที่ไม่ใหญ่นะเขาอาจจะขายแต่ว่าโดยนโยบายแล้วเขาก็จะต้องมี เจ้าที่ไป สำรวจตรวจตาว่าปั๊มไหนลักลอบเปิดหรือเปล่าแต่เท่าที่สังเกตคือสมัยนั้นผมก็ไม่ได้ไปไม่ค่อยได้เดินทางเท่าไหร่นะ ผมเคยไปทางสมุทรสาคร ไปทางสมุทรสาครก่อนเราจะไปไหนเราต้อง เติมน้ำมันให้เรียบร้อยก่อน ให้มันเต็มถังก่อน4 ทุ่มนะครับ แล้วก็ปิด4 ทุ่มแล้วมาเปิดอีกทีน่าจะประมาณตี 5นะ ช่วงนี้ก็ คล้ายๆเคอร์ฟิวสำหรับ ผู้ใช้รถใช้ถนนเลยนะครับไม่มีน้ำมันจะเสี่ยงไปดีกว่าอย่างเงี้ยนะ สำหรับวันนี้วันแม่สำหรับใครที่เป็นแม่ก็อวยพรให้ มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีลูกเต้าที่ดีแล้วก็ มีครอบครัวที่อบอุ่น การจะเป็นแม่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะสำหรับ ทุกๆชนชาติฮะแล้วยิ่งแม่ที่ แม่ในยุคสมัยนี้ด้วยต้อง อดทนนะต้อง ยังเป็นสมัยก่อนแม่ยังหลายๆคนก็ อยู่บ้านเลี้ยงลูกอย่างเดียวทุกวันนี้ก็ต้องออกไปทำมาหากิน ปัญหา สังคมก็ค่อนข้างจะเยอะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับ